กระแสของการเปลี่ยนแปลง และกระแสของการ disruption เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและกว้างขวางมาก อันมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจสังคมและการเมือง และหนีไม่พ้นนะครับก็กระทบกับกิจการที่ผู้สอบบัญชีที่จะต้องทำการตรวจสอบด้วย อันเป็นผลให้เกิดความเสี่ยงในรูปแบบใหม่เกิดขึ้น ดังนั้นผู้สอบบัญชีที่ smart จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ธุรกิจในวงกว้างและวงลึก หรือที่เราเรียกว่า broader and insight knowledge นะครับ อันทำให้ตัวผู้สอบบัญชีเองสามารถที่จะระบุความเสี่ยง แผนการตรวจสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตามการมาของ Digital Disruption ไม่ว่าจะเป็น Digital Asset Stable Coin Token Cloud Technology เอ ไอ ทรี ดี Printing Big Data Analytics Robotic Process ต่างๆ เหล่านี้นะครับทำให้เกิด Business Model ในรูปแบบใหม่ๆ ดังนั้นตัวผู้สอบบัญชีนะครับจำเป็นที่จะต้อง keep update ให้ทันและรู้จักการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยี โดยเฉพาะในงานสอบบัญชีนะครับเราสามารถนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในการช่วยในการวิเคราะห์งบการเงิน วิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ ช่วยในการจัดทำงบการเงินเบื้องต้น และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งรวมถึงการทำ Industry Research ซึ่งทำให้ผู้สอบบัญชีเข้าใจธุรกิจในมิติที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ ก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น หลักการสำคัญในการตรวจสอบหรือที่เราเรียกว่า principle of audit ยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ professional judgment การทำงานเป็น teamwork และความเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้ง ยังเป็นหัวข้อสำคัญที่ทำให้ท่านสามารถเป็นผู้สอบบัญชีได้อย่าง Smart Auditor in Digital World ครับ